สวัสดีพ่อสมพรเนาะค่ะ
งวดว่างก็ถือ เนี่ยเขาเห็นมานี่ถือนี่ศูนย์สามมาเสียกบ่ซื้อเจ้าของ <laughs> บ่มัก
โอ้สูตรนี่แม่นตลอดบ่พ่อ
แม่นตลอด
พ่อคือบ่ซื้อ
ซื้ออยู่แต่ว่าทิมศูนย์สามเอาทิมแต่ว่าเขาประกันมาแปดกับเก้านี่งวดก่อนงวดวันหนึ่งนี่
โอ้เทั้งบนเทั้งล่าง
แปดกับเก้าเขาบอกมาเลยนี่บัดนี้
จ้า
หลักเก้านี่เขาเฮ็ดมาบ่ถึง เขาเฮ็ดมาบ่ถึงแต่ว่าหลักศูนย์นี่เขาเฮ็ดศูนย์สองกับศูนย์สามมาตรงเปี้ยเลย
อื ม อืมอืม
สวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อหยังก่อน
ครับสวัสดีครับพ่อสมพร
จ้าเอา
พ่อสมพรนะครับ
จ้า
อ่า
เป็นน้องชายพ่อสมปองบ่จ้า
บ่
เป็นจังไดเป็นญาติกันบ่จ้าซื้อคือคือกัน
ใกล้กันอยู่ใกล้กัน
โอ
โอ้
้
ใกล้
วิ่งยัง
ซื้อคือกัน
ฟันฟันบนวิ่งยังจ้ะ
บนนี่บ่รู้จักคือกันแต่ว่าเขาให้มาแล้วนี่มีอยู่เท่านี้ล่ะเลข
เขาให้มา
มีเท่านี้ เออให้มานี่แม่น
หมายถึง
หมายถึงเลข
เขาให้มาแม่นทุกงวด
เลขซ่องบ่พ่อนี่
บ่แม่นเลขคำนวณบ่
พ่อ
เออ
พ่อเอาเอา
งวดนี้
ไล่ตัวนี้ให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่งวดที่แล้วนี่ลงก่อนเออ
งวดที่แล้วนี่
มันเข้าตัวใดอะนะ
มันบ่ชัดแม่เนี่ยเนี่ย
บ่เป็นหยัง
เนี่ย
เอาเดี๋ยว
เอา
มันเขามีสองศูนย์สองกับศูนย์สามเท่านั้นเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพ่อ
แต่ว่าเขาประกันมาให้แปดกับเก้าหลักแปดกับหลักเก้า
มาจากไหนครับพ่อครับที่ว่าเขาให้มาเนี่ยครับพ่อ
อืม เลขมาแต่ไส
ขอถามประวัติสักหน่อยนะพ่อเนาะ
อืม
อันนี้อาจารย์นี่เคยให้มาแม่นทุกงวด
โอ
แต่ว่าเจ้าข้องนี่ตัวมันออกเสียกบ่ซื้อนะ
อ๋
โอ
เสียกบ่มัก้
อืม
อ
นะ
ดวงเฮาบ่ได้เนาะ
อืม
เป็นพระบ่จ้า
คือ
บัดนี้งวดนี้เขาให้มานี่เท่านี้แล้วนี่นี่มีเท่านี้แล้วนี่
อืม บนเป็นบนล่างเป็นล่างตัวนี้พ่อ
อืมจักจักได้
เข้ามาจากงวดแล้วจ้า
คือกัน มันเข้ามันเข้าของเขาอีหลีนะ
โอ้เข้าอีหลี
งวดงวดนี้มันเป็นจังซี่
จ้า
มันบ่มีวงให้หรอก
หลักหกมีเท่านี้
ที่ไปที่มาของเลขนี่มาจังไดพ่อเลขซ่องบอกคือเลขอาจารย์เลขพระเลข
เลขอาจารย์
เลขอาจารย์
อาจารย์คิดอาจารย์นี่มาแม่นทุกงวดนำนำมาหลายงวดแล้ว
เพิ่นเป็นพระบ่ เพิ่น
อ๋อ
นะ
เป็นพระ
เดี๋ยวพ่อ
พ่อ
บ่จ้า
ขอ
บ่
ขอเนี่ยพ่อ
บ่เป็นพระแต่ว่า
โยม
อืม
เพิ่นเพิ่นให้มา
ธรรมดา อืม
เป็นเซียนเลข
ทุกงวด
แม่นบ่จ้า
บ่ได้เอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งซื่อ
โอ
ครับ
ที่ที่เซียนนี่ให้มาแม่นทุกงวด
้ จ้า
เนี่ย
งวดที่แล้วนี่ทั้งบนทั้งล่างบ่จ้าคุณพ่อ
เออ
เพิ่นเน้นตัวใดพ่อ เพิ่นเน้นให้ตัวใดบ่พิเศษบ่
เพิ่นก็บ่เน้นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้มาสี่โตข้างละสี่โตเท่านั้นงวดนี้
อืม
แยกบนล่างบ่จ้า
อืม
บนซี่ล่างซี่
มันมี มีหกแปดหกเก้า มีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเท่านั้นแล้วก็ เขาก็อัน ชุดที่สองก็ สี่เจ็ด สี่สอง เก้าเจ็ดเก้าสองเท่านั้นมีอย่างมีรวมทั้งหมดแปดโตแปดคู่แปดชุดแปดคู่
อืม
จ้า
คือพ่อติดตามผู้นี้ตลอด
เออติดตามเพิ่นมาแม่นแม่นงวด
งวด งวดที่แล้วพ่อถูกบ่
ถูกแต่ว่าเจ้าของบ่มักนี่ศูนย์สาม
อืม
บ่มักศูนย์
เขียน
เจ้าของบ่ซื้อ
สาม
เขียนไปแต่ว่าก็
เลขเขาเจ้าถืออยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อ
อืม เจ้าของบ่ซื้อเจ้าของบ่มักศูนย์สามอ่ะนะ อืมเจ้าของบ่มักศูนย์สาม เดี๋ยว เออนี่มีเท่านี้นี่มีเท่านี้ละ
อืม
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเขียนเขียนลักเลขนะเอา
เขียนรักเลข
เนี่ยเขาเขาประกันนะ
เออพ่อเขียน
เดี๋ยวได้เอาปากกาให้พ่อก่อน
มาเลยครับ เออเอา
ปากกาให้พ่อเอาเอา
มีอยู่
รักเลข
หน่อยๆตัวดอกลัก
สมุดป่ะ
นะ
เลขคือ
เออ
จ้าเขียนรถพ่อ
ว่า
อืม
บ่เสียกันเดี๋ยวเที่ยวนาที่หูจักดอก
อืม
โอ้
มันมีบ่เดี๋ยวนี้มันมันมีแบบนี้
พ่อสมพร
เออ
สี่
พ่อสมปอง
เก้า เจ็ด สอง อืม หลักเลขมีเท่านี้แล้วก็ ตัวนี้เขียนใส่เนาะ
เอาอีกแผ่น เอาแผ่นไหมบ่พ่อ
บ่บ่เอามันมีสามตัวหนึ่ง สาม เขาให้จับใส่กันนะนะหก เจ็ด นี่มีเท่านี้นี่
อืมสามตัวนะมีหางเดียว
เออเออ
รักเลขนี่คือ
เขาให้จับใส่กัน
อืมมาเดี๋ยวให้เพิ่นอันนี้
ถึง อืม
จัดการไหมมันตัวน้อย
เขาให้จับกันมันจะเป็นบนเป็นล่าง
พ่อรักเลขนี่คือเลข
เลขกัน
รักให้ไปประกบบ่ตุ
เขาเลขเออประกบกัน
เลขเด่นบ่
จับใส่กันนะอยู่หัน
โอ้
เขาเฮ็ดมานะ
รักร้อยบ่
มา มาครบบนบ่พ่อ
เขา เขาจับใส่กันบ่พลาดจักเที่ยนะเขาเฮ็ดมานะ
เอาพ่อ
อ๋อ
ทุกงวดนะเนี่ย
ประกบกันเอาในนั้น
เลข เลขอันเลข
มักชุดใด
เลขสี่กับนี่ซุมนี่เขาให้จับใส่กันหมุนเวียนใส่กันน่ะนะคือ
เขาเฮ็ดเรียกหกประตู
จ้า
ว่า
เขาเฮ็ดจับหกประตูตัวนี่
เออบัดนี้เดี๋ยวมันออกมา มันออกมาแล้วจะคอยเบิ่งมันสิแม่นบ่
สิเข้าใจดอกติ
เออสิเข้าใจดอก
มาครบบนล่างแม่นบ่พ่อ
เขาเขาเฮ็ดมาครับ
ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่จ้า
มันแยกไม่ได้เพราะว่าเรียกเขาเฮ็ดเรียกหกประตูวะ
ก็บ่ฮู้กัน แต่ว่าฮู้ว่าออกแท้นะเขาเฮ็ด
โอ
อื
มานี่
้เอา
ม
ออกแท้
เอาแต่ว่าออกแท้โลด
นี่มักคำ
เออ
แล้วเนาะ
นี่ล่ะ
ออกแท้อีหลีเขา
จ้า
อืม
ฟังบ่เข้าใจก็สร้างเนาะพ่อว่าแต่ออกแท้ว่าซั่น
มันบ่ชัดมาเบลเขียนให้พ่อ
เนี่ย
เอามาเบลเขียนให้มาครบบนล่าง
อืม เนี่ย สี่เก้า เจ็ดสอง
เอาเอาให้เพิ่นเก็บไหม
สามหกเจ็ด
อืมสามหกเจ็ดนี่
มาเบลเขียนให้จ้า
เดี๋ยวคัดลอกใหม่ครับพ่อ
ก็ หมุนกันนั่นละอยู่หันละ
สามตัวนี่สามหกเจ็ดป่ะพ่อ
อืม
อืมสามหกเจ็ด
สาม
เอา
หกเจ็ด
มา ค้นพบ
ได้ละ
ตามหาจนเจอแล้วอีพอสมพร
นี่บ่ อย่างสี่เก้ากับเจ็ดสองนี่บ่
มาครบบนล่างเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่นี่
มองนี่นี่
เฮ้ยบ่ฮู้จักมันเขาบ่รู้
สภาเลขตัวนี้
เลขจับคู่บ่
อืม
เขาบ่รู้จักดอกก็เรียนเรียนมันคือเรียนที่มันบ่ใกล้สน
สี่เก้า เจ็ดสอง
บ่เลขกันที่เราว่า
อัน
เออของมันมันก็จะเขาอยู่ดอกมันหลายตัวมันอาจจะเขาละคันครบบนล่างเขาเรียก
นี่ สามตัวทั้งใต้
สามตัวคือตัวนี้
เขาเรียน หกประตูเด่น
เลขวิ่นวิ่นหน่อยวิ่นกัน
เออวิ่ง
คือสิอยู่ใน
ได้นี่
เขาเขาเออเขาจับ
นี้เนาะพ่อ
อืมอยู่ในนี่อยู่อยู่
วนได้เขา
เลขจับวิน
ใน
พ่อเก็บอันนี้ไว้
ชอบในนี้คือเลือกเอา
ใน
อืมมัน
มันสิอยู่
ตัวเลขนี่มันจับได้กันนั่น จับได้คือกันแต่คือว่ามันมีห้ก
มันสิเขาให เขาให้
มีเด่น
จับสี่ใส่จับเก้าใส่
อืม
อืม
นี่ละหมุนเวียนกันซุมนี้ละ
ลักร้อยนะบ่พอ
อืม
อะ
พอเลขมัน
แต่ว่า
นี่แบบนี้แม่น
มันเอิ้น
เอาเอาอัน
บ่
ว่าจับ
นี้ดีกว่า
แต่เขาว่าเขาก็ประกันนั่นแล้วละ
วินมันเอิ้นว่าจับวิน
เอา
เนี่ยเขาประกันมาซุปตัวแดงๆเขาประกันเนี่ย
พอ เขาเอื้อนว่าวินเลขวิน
เอาประกันมาเลยบอกพ่อ
เลขวินเลข
เลขจับวิน
เขาประกันคือว่า
วินนะ
อัน ให้ให้กลับน้ำแน่แต่ว่าออก
เขาจับได้
บ่ได้ยิน
แน่นอนนี่สี่ตัวนี่
มันก็ได้ดอกกัน
โอ
เออแปดตัว้นี่
เขาจับเขา
เขารับประกันมาพร้อม
ตัวแดงน่ะ
กลับด้วยไหมครับพ่อ
เอาพ่อ
หันมาพ่อหัน
ไป
อืมเอาหันหันโชว์หน่อยพ่อ
กระดาษโชว์มาดิ
เจ้าก็ให้
ผมตาลายหมดแล้ว
เอาเอาเบิ่งคนเล่มใหญ่พุ่น
นะ
เออ
เนาะ
ไป
เอา
แต่มัน
ใกล้ๆกันจะได้เห็นน้ำกันเอ
อืม
อ
เออ
โอ้ยมันเห็นกล้อง ยับนิดๆ
แต่ แต่
นี่แหละเขา
เอา พ่ออธิบายหน่อยครับทีนี้
ประกันมา
อันนี้กับอันนี้คืออันเดียวกันนะแต่คุณพ่อแกเขียนแบบนี้กลัวไม่เข้าใจกลัวเป็นจับ
เออ อืม อืม
นี่ไงก็เลยให้เนี่ยมันการวินเองอะ
อ๋อ คือว่าอันสามตัวนี้ธรรมดาอยู่แถวใต้นี้เนี่ยสามตัวขอบนะ แถวใต้
มัน เป็นคู่บารมีอยู่อะไรดิ
บ่เกินบ่
ฮะ
เกินคู่บ่ละมี
โอ้ยว่าว่ามันไหล
โอ้
นั่นละก็ว่าที่ว่าเฮ็ดนี่เจ้าละ
เฮ็ดตัวนี้
เขารับประกันเลยบ่พ่อเลขชุดนี่
เขาเห็นมามันเข้าคู่งวดของเขาเลยนำนำมา แปดเก้างวดแล้วถือเบิด
โอ้
อืม วันนี้เขาเฮ็ดมางวดนี้ ที่แน่นี่ นี่ละมีเท่าไหร่ละ
รับประกันออกเลยบอกพ่อ
อืมเนี่ย หกแปด สองเก้านี่ละ
มีสามตัวนั่นบ่สามหกอหยัง
แต่มัน
สามหกเจ็ดอืม
ประกันออกถ้าจับเอาอยู่ในนี้
อืม อืม
โอ้ใส่สามตัวให้เราเนี่ยนะสามสามหกเจ็ดบ่พ่อสามตัว
แบบนี้นี่
อ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้มา
ว่าใจเนาะที่แรกอันนี้หยังของเรา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนให้ สามตัวเนาะเอา
อืม
พ่อเราอยากจับแต่แฟนนั้นบ่มีสามตัว
อืม
เอา เอาพ่อเอา
อืม
โอ้มึงกึ่งเลยบาท
ถือกไปบัดนี้
อืมเอา
นี่โอ
อืม
ชัด้เจนเลยนะ
คักคัก
ถูกแล้วนะ
พ่อเนาะ
ชัดเลยบาทนี่
เออเอา
ถูกไปบัดนี้พ่อ
ถูกแล้วถูกแล้วอืม
โอ้
อืม
ถูกแล้ว
ก็บ่เข้าใจแล้วเอาเนาะว่าเลขประกบเลขอี
อืม
อืม
หยังนี่
กว่าจะเข้าใจกัน
บ่เราว่าบ่เข้าใจก็สร้างเลขมันถูกแล้วว่า
เรา
เก้ากับสี่สี่
จำได้แต่คำนี้ล่ะ
แปดงวดใช่ไหมพ่อชุดนี้
เก้า อืมแปดง้วด
โอ เอาแปดงวดนะครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง
เราของเราอยู่แล้วดิ
แปดงวดติดแล้ว
เขารับประกันได้บ่พ่อ
แต่ว่าแต่ว่าอาจารย์นั้นว่าเจ็ดกับหนึ่ง ข่อยว่าหนึ่งบ่มี
โอ้
อืมข่อยประกันซั่น
อ้าว
ผมก็เลยว่า
เอา
แต่ว่าสองแต่ว่าสิมีสองหลายกว่า
เรื่องที่หนึ่งเนี่ย
<laughs> บ่มึงว่ามาเจ็ดกับหนึ่งนี่กูว่าเจ็ดหนึ่งบ่มีแต่ว่า
เพราะว่า ยังจะเรื่องแล้วบัตรกูแล้ว
ของพ่อสมปองสมพรนะครับ เอฟ ซี ครับ
ฟังกูกูว่าว่า
กว่ากว่าจะทำความเข้าใจกันก็ใช้เวลานิดนึงนะครับยังไงขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำคุณพ่อสมพรนะครับเนาะ
ธรรมดา
ไอ้คุณพ่อบอกว่าเป็นเลขที่อาจารย์ส่งมาให้นะครับถูกมาแล้ว แปดเก้า งวดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มันจะมาเบิ่งในท้ายมันก็รู้ดอกว่า